ใน EP นี้นะครับเราจะสอนเพลงที่ซุปเปอร์เก่าแต่ก็ซุปเปอร์เก่าอีกหนึ่งเพลงนะฮะเป็นเพลงรักเย็นๆนะฮะบางคนบอกว่าพี่ครับแนะนำเพลงจีบสาวหน่อยเฮ้ยเพลงนี้ก็ใช้ได้นะครับเนื้อหาคมคายไม่เลวเหมือนกันนะเพลงนี้นะกับเพลงที่ชื่อว่าหยุดของ Groove Rider นะครับทีนี้มาดูการเพลงนี้จะสอนแบบในเชิงตีคอร์ดที่สนุกสนุกนะครับคอยตามเพลงแล้วก็คอร์ดมีอะไรบ้างคอร์ดหลักๆจะมีอยู่ประมาณสัก5-6 คอร์ดโดยประมาณนะครับมีคอร์ด C major 7นะครับคือเหมือนคอร์ด C ปล่อยนิ้วชี้นั่นเองนะครับดีด5สายแล้วก็ B minor 7ครับเหมือน B minor ปล่อยนิ้วก้อยดีด5สายแต่ถ้าใครไม่เล่นคอร์ดทาบนะครับก็จับลัดไปแล้วกันแบบนี้ก็พออนุโลมได้นะฮะ นะดีด5สายนะครับแล้วก็ A minor 7ครับคือ A minor ที่ปล่อยนิ้วนางนะครับดีด5สาย D7 ครับดีด4สาย แล้วก็ G นะครับหรือจะ G major 7 ก็ได้ถ้า G major 7 ลองจับแบบนี้นะครับอันนี้แล้วแต่คนจะเลือกใช้นะครับ G ก็ได้ไม่ว่ากันยังไงก็ไม่ได้ฟังแล้วเพี้ยนแต่อย่างใดนะครับแล้วก็มีคอร์ด A7 ครับดีด5สาย นะครับคอร์ดก็จะถูกวนไปวนมาโดยเฉลี่ยประมาณนี้นะครับ ต่อมาวิธีดีดนะครับแนะนำเบื้องต้นแบบนี้ก่อนคือลองเล่นเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับอย่างเช่น ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะรำพัน สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับจะมีคอร์ดบางช่วงในเพลงนะครับที่จะเป็นคอร์ดแบ่งห้องกันอย่างเช่นช่วงนี้นะครับสดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านตรงนี้ A minor 7 ไปหา D7 ถ้าจะเล่นแบบเลเวลแรกนะครับง่ายสุดคือดีดลง2ครั้งสดชื่นกว่าทุกครั้งที่แล้วที่เหลือก็ตีคอร์ดปกตินะครับ หรือใครจะ advance ขึ้นหน่อยก็เป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงก็ได้นะครับคือแบ่ง pattern เต็มกันอย่างละนิดอย่างละหน่อยคือคอร์ดหน้าเนี่ยดีดลง2ครั้ง คอร์ดหลังดีดขึ้นขึ้นลงลงนะครับเดี๋ยวจะมีครึ่งแบบนี้หลายช่วงเดี๋ยวค่อยๆสังเกตกันแล้วกันฉันนั่งยิ้มลำแล้วอย่าเพิ่งร้องนะฮะดีดให้คล่องก่อนนี่เวลาน้องๆมือใหม่ซ้อมทำอย่างนี้นะครับช้าๆแต่ในคลิปพี่ได้จะไวไปค่อนข้างไวนิดหน่อยเพราะว่า1คือพวกเราสามารถดูย้อนวิธีที่พี่สอนได้2คือพวกเราสามารถกดหยุดแล้วซ้อมก่อนได้จริงไม่จริงครับมันคือคลิป Online ถูกไหมคุณดูย้อนได้แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเล่นไปกับพี่แล้วเร็วปรับคลิปใน YouTube เป็น slow ก็ได้แล้วลองเล่นด้วยกันมันก็ได้ใกล้เคียงกันนะครับโอเคนะทีนี้ในท่อนอื่นก็ไม่ได้มีอะไรบางคนอาจจะถึงขั้นนี้แล้วกดไปเล่นกับเพลงแล้วใช่ไหมบางคนแอบกดข้ามที่ได้รู้นะจะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะสอน pattern ที่ท้าทายขึ้นอีกนิดนึงนะฮะแต่บางคนไม่รู้กดข้ามไปเล่นกับเพลงแล้วแน่เลยนะฮะโอเคทีนี้ pattern ต่อมาที่จะเสริมให้ก็คือ เป็นลักษณะว่าเอาเป็นง่ายๆก่อนลงฉึบนะครับฉึบเนี่ยอธิบายอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ฉึบคืออะไรฮะฉึบคือการทำเสียงดีดแบบบอร์ดโดยใช้มือขวาเป็นตัวหลักนะครับถามว่าทำยังไงบ้างระหว่างที่เรากำลังดีดลงนะครับให้เอาอุ้งมือหรือสันมือปิดสายก่อนแล้วดีด เนี่ยเหมือนกำลังจะดีดลงใช่ไหมเอาอุ้งมือเห็นไหมดูมือนะมือคุณจะแตะสายก่อนแล้วค่อยดีด เนี่ย เสียงมันจะเป็นเสียงกีตาร์บอร์ดนั่นเองนะครับเนาะใครไม่ได้ลองค่อยๆฝึกดูก่อนนะย้ำว่าเอาสันมือหรืออุ้งมือก็ได้ปิดแล้วค่อยๆดีดลงไปปิดแล้วดีดลงไป นะครับประมาณนี้ทำเบาๆก็ได้ใครไม่มั่นใจก็ทำเบาๆก็ได้ให้พอมีจังหวะก่อนนะครับ pattern ก็จะเป็นลงชึบขึ้นขึ้นลงลงลงชึบขึ้นขึ้นลงลงลงชึบตรงนี้เหมือนกันนะถ้าเป็นคอร์ดต่อกัน A minor 7 D7 ลงชึบขึ้นขึ้นลงลงพูดง่ายๆคือเหมือน pattern หลักตอนแรกที่ครูเต้สอนเลยนะครับเหมือนที่พี่สอนเลยแต่เพียงว่า เราจะใช้ชึบเข้ามาแทรกในจังหวะที่เป็นลงครั้งที่2เท่านั้นเองนะครับทีนี้พอเพลงมันเกิดขึ้นก็จะกลายเป็นฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ฉึบอย่าให้มันดังโดดเด่นมากนะครับฉึบเป็นจังหวะแค่แบบเป็นลูกเล่นเฉยๆนะครับไม่ใช่จังหวะเด่นแบบโอ้ฉึบดังลั่นแต่เสียงคอร์ดเบาอะไรก็ไม่ไหวนะครับตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้น จริงกับความฝัน เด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  นะครับโครงสร้างประมาณนี้นะครับเดี๋ยวครูเต้จะเนื่องจากเพลงนี้พอร้องได้บ้างเดี๋ยวครูเต้จะขออนุญาต guideline เป็นเสียงครูเต้เองนะครับก็พอจะร้องให้พวกเราเห็นท่อนดนตรีก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเปิดเพลงจริงเดี๋ยวครูเต้โดนลิขสิทธิ์ก็เลยเดี๋ยวจะลอง guideline ด้วยเสียงตัวเองก็แล้วกันนะครับ one two ดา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 วดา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 ว ดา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 วดาดาวดาดาว ดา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 วดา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 ว ดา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 วดาดาวดาดาว ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้ง ที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา โอ้โอ้ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ โอ้ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอ คนเดียว แต่ละแต่ละดาว ตาดาตาตา ตาดาดาดา ตาตา ดาดา ตาดาตาดาตา ตาดาดาตา ตาดาดาดา ตาดา ตา